สวัสดีค่ะ และแขกรับเชิญของเราในคราวนี้ก็คือ
พิมพ์ซอย16ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เล็กสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณพิมพ์เรียนภาษาญี่ปุ่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
โอ้พิมพ์เรียนภาษาญี่ปุ่นมาตั้งแต่ช่วงมปลายแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะยังไม่เรียนจริงจังค่ะ เพิ่งมาเรียนจริงจังตอนช่วงมหาลัยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะตอนช่วงที่แบบว่าเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนมปลายมันมีแบบว่าเรื่องราวความเป็นมาความเป็นไปอยู่
เอ๊ะ
เฮ้ยเพราะว่าแบบว่าตอนมต้นนะคะพิมพ์เรียนแบบว่าวิชาเลือกเป็นภาษาจีนแล้วตอนนั้นเกรดแบบย่ำแย่มากคือแบบว่าฉุดวิชาอื่นแบบ
ค่ะ เอ๊ะ
ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าตอนมปลายอ่ะเขาก็ให้เหมือนแบบเรียนวิชาภาษาที่เป็นแบบวิชาเลือกอะค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่พิมพ์ก็ลงเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วคราวเนี้ยเราก็แบบไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยค่ะก็เลยแบบว่าไปเรียนที่โรงเรียนกวดวิชาค่ะใช่แล้วก็แบบชอบขึ้นมาอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า พอจะบอกได้ไหมคะว่าไปเรียนที่โรงเรียนชื่ออะไรมาบ้างคะ
โอ้ยเยอะมากคือแบบว่าไล่ไม่ถูกเลยคือพิมพ์แบบพิมพ์เรียนไปทั่ว
ค่ะ
<laughs> เรียนแบบตามโรงเรียนกวดวิชาก็ประมาณแบบ5-6ที่แล้วมั้งคะแล้วก็แบบว่า
อ๋อค่ะ
เรียนออนไลน์เรียนตัวต่อตัว
อืม
<laughs> เรียนที่โรงเรียนแล้วก็เรียนที่มหาลัยค่ะถ้ามหาลัยพิมพ์เรียน
อ๋อ
TNI ค่ะ
ไทนิจินั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพิมพ์เคยไปเรียนที่ญี่ปุ่นไหมคะ
เคยค่ะพิมมาเคยไปเรียนแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบช่วงระยะเวลานานนะคะเรียนมาประมาณ2เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เคยไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
อืม อ่า ฝึกงานด้วย
ใช่ตอนนั้นโชคดีที่แบบ
โอ้
มหาลัยอ่ะเขามีทุนแล้วคราวนี้เขาก็เหมือนแบบว่าให้แบบว่าเด็กได้ไปสอบเนี่ยค่ะตอนนั้นเราก็คิดว่าแบบไม่ได้แน่เลยอ่ะเพราะว่าแบบคนที่ไปสอบมีแต่แบบลูกครึ่งญี่ปุ่นหรือว่าแบบว่าคนที่แบบเคยไปเรียนภาษาญี่ปุ่นมาแล้วแบบปีนึง2
อ่า โอ้
ปีเลยค่ะแล้วก็แบบ ตายแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คือภาษาญี่ปุ่นยังไม่ได้แบบว่าแข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเอาความแบบมั่นใจล้วนๆแล้วแบบตอบแบบแกมมาผิดแกมมาถูกไม่รู้แบบตอบไปก่อนอะไรเงี้ยสุดท้าย้ก็โชคดีค่ะก็เลยแบบว่าได้ไปฝึกงานกันอีก
ค่ะ <laughs> โอ แล้วปกติเนี่ยมีวิธีฝึกฝนภาษาญี่ปุ่นยังไงบ้างคะ
ของพิมพ์เลยหลักๆค่ะก็เป็นคนที่ชอบดูอนิเมะ
อ
ชอบดูอนิเมะมากคือแบบเป็นคนชอบดูอนิเมะมาตั้งแต่แบบสมัยแบบเด็กๆแล้วค่ะก็เลยแบบว่าได้ฝึกภาษาญี่ปุ่นเรื่องของแบบการฟังจากตรงนี้ค่ะแล้วก็
ืม ค่ะ อ่า
ดูพวกซีรีส์แล้วก็หนังญี่ปุ่นด้วยพิมรู้สึกว่าแบบบางทีแบบว่าถ้าแบบว่าเราดูแบบซีรีส์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเกี่ยวกับแบบความรักอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะใช้ศัพท์แบบง่ายแบบพวกแบบ
อืม อ๋อ
ฉันรักเธอเธอรักฉัน
งั้นขอบอกรักให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้ยได้สิกิเดส มันไม่ทำอะไรแบบนี้มานานละเขิน
และพิมพ์รู้ไหมคะว่าที่ Japan Foundation เนี่ยเขามีการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะด้วยมังงะและอนิเมะด้วย
เฮ้ยจริงเหรอโอ้ยอยากลองอยากลอ่งมีให้ดูไหมคะ
ใช ตาดา
โอ้โอ้ยดีจังเลยอ่ะเหมือนแบบว่ามีเหมือนแบบเป็นตัวแบบว่า character เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะเปิดฟังได้นะคะ
เฮ้ยได้ได้พิมพ์ลองอันนี้เลย
โอ้โห
โอไฮโย <laughs> น่ารักนี่พิมพ์อยากลองฟังอันนี้
ว้าว
เกิดคิเคนเยอะ
ต้องมีท่าด้วย
อันนี้เห็นบ่อยในพวกเหมือนกับว่าอนิเมะที่แบบเป็นลูกคุณหนูนิดนึงเกิดคิเคนเยอะใช่
อืมสนุกใช่ไหม มีอีกเยอะเลยนะคะ
ดีจังเลยหุยเดี๋ยวไว้วันหลังนะคะพิมพ์จะลองเอาไปเล่นที่บ้านแล้วก็เรียนที่บ้านดู
อื ม
เอ๊ะแล้วแบบนี้นี่ถ้าสมมติแบบว่าเรียนจบเนี่ยค่ะ
ค่ะ
การแบบว่าเรียนคอร์สนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราจะได้นำไปใช้แบบพูดได้เยอะมากขึ้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
พูดได้แค่ไหนใช่ไหม จะบอกว่าเขามีทดสอบด้วยนะพิมพ์อยากลองไหมคะ
มีทดสอบด้วยเหรอคะ
อืม
พิมพ์จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ทำข้อสอบมานานมากตั้งแต่แบบว่าจบมหาลัยก็คือแบบว่าไม่ได้แตะข้อสอบภาษาญี่ปุ่นอีกเลย
ไม่ลองไม่รู้นะคะ
พี่เลโกะช่วยหนูได้ไหมคะ
ช่วยอ่ะเนี่ยลองอ่านดูก่อน
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวหนูฝึกจากตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวลองไปสอบดูค่ะ
สู้ๆ
สอบเสร็จแล้วดูเลยหนูให้ดูคะแนนเลย
อืม
เฮ้ยตอนนั้นพิมพ์ไปฝึกเป็น อยู่ธนาคารค่ะ <laughs> ใช
เป็น่สาวแดงมาก่อนอ่ะ
เป็นสาวแบงค์ค่ะ
สุดยอดโอ
<laughs> แมวพิมพ์ก็ชื่อฮัปปี้นิฮงโกะโนฮัตสึองเออ
้ ฮัปปี้ โอ้ย
ฮัปปี้ แบบ
โอ้